เมื่ออายุมากขึ้นผู้ชายส่วนใหญ่มีแนวโน้มที่จะเผชิญกับปัญหาสุขภาพที่เกี่ยวข้องกับต่อมลูกหมากมากขึ้น โดยเฉพาะภาวะต่อมลูกหมากอักเสบ ซึ่งเป็นภาวะที่เกิดจากการอักเสบของต่อมลูกหมากทำให้เกิดอาการบวมเจ็บปวด และส่งผลกระทบต่อระบบทางเดินปัสสาวะอย่างรุนแรงอาการของต่อมลูกหมากอักเสบอาจมีตั้งแต่อาการเล็กน้อย เช่นปัสสาวะขัดปัสสาวะไม่สุดไปจนถึงอาการรุนแรงเช่นปวดบริเวณอวัยวะเพศ และอัณฑะรวมถึงภาวะแทรกซ้อนอื่นๆที่อาจเป็นอันตรายต่อสุขภาพ ความเสี่ยงของภาวะต่อมลูกหมากอักเสบ จากการศึกษาพบว่า 84% ของผู้ชายที่มีอายุมากกว่า 30 ปีไม่รู้ตัวว่าตนเองกำลังประสบปัญหาเกี่ยวกับต่อมลูกหมากเนื่องจากในระยะแรกอาจไม่มีอาการที่ชัดเจน หรือมีอาการเพียงเล็กน้อยจนไม่ได้รับความสนใจอย่างไรก็ตามหากปล่อยไว้ โดยไม่ได้รับการรักษาปัญหานี้อาจลุกลามจนเกิดเป็นภาวะเรื้อรังส่งผลกระทบต่อคุณภาพชีวิตของผู้ชายอย่างรุนแรงไม่เพียงแต่ทำให้เกิดความไม่สบายตัวเท่านั้น แต่ยังอาจนำไปสู่ภาวะหย่อนสมรรถภาพทางเพศ และเพิ่มความเสี่ยงต่อโรคร้ายแรงเช่นมะเร็งต่อมลูกหมากได้อีกด้วย PROTOLITE ตัวช่วยที่ดีที่สุดในการรักษาต่อมลูกหมากอักเสบสำหรับผู้ที่ต้องการแก้ไขปัญหาต่อมลูกหมากอักเสบอย่างมีประสิทธิภาพ PROTOLITE เป็นผลิตภัณฑ์ที่ได้รับการพัฒนาเพื่อช่วยบรรเทาอาการ และฟื้นฟูสุขภาพของต่อมลูกหมากให้กลับมาทำงานได้ตามปกติ โดยผลิตภัณฑ์นี้มีคุณสมบัติเด่นหลายประการ ได้แก่ บรรเทาอาการบวมและปวด PROTOLITE มีส่วนผสมที่ช่วยลดอาการอักเสบในระดับเซลล์ทำให้สามารถลดอาการบวม และเจ็บปวดที่เกิดจากต่อมลูกหมากอักเสบได้อย่างมีประสิทธิภาพนอกจากนี้ ยังช่วยบรรเทาอาการกระตุกของกล้ามเนื้อ บริเวณอวัยวะเพศลดการอุดตันของลิ่มเลือดภายในลูกอัณฑะ ซึ่งเป็นสาเหตุสำคัญของอาการปวดและไม่สบายตัว ช่วยให้การขับปัสสาวะกลับมาปกติหนึ่งในปัญหาหลักของภาวะต่อมลูกหมากอักเสบคือการปัสสาวะติดขัดปัสสาวะไม่สุด หรือรู้สึกไม่สบายตัวขณะขับถ่ายปัสสาวะ PROTOLITE จะช่วยปรับสมดุลการทำงานของระบบทางเดินปัสสาวะฟื้นฟูการทำงานของท่อปัสสาวะให้กลับมาเป็นปกติทำให้การขับถ่ายปัสสาวะเป็นไปอย่างราบรื่นลดความรู้สึกเจ็บปวดและอาการระคายเคือง ช่วยให้เซลล์และอวัยวะที่ได้รับผลกระทบกลับมาทำงานตามปกติ PROTOLITE ไม่เพียง แต่ช่วยลดอาการอักเสบ แต่ยังช่วยกระตุ้นการไหลเวียนโลหิตในระบบเชิงกรานทำให้เซลล์และอวัยวะที่ได้รับผลกระทบจากภาวะต่อมลูกหมากอักเสบกลับมาทำงานได้ตามปกติลดความเสี่ยงต่อการเกิดภาวะเรื้อรัง และโรคร้ายแรงในอนาคต PROTOLITE เหมาะกับใคร ผู้ชายที่มีอายุ 30 ปีขึ้นไป และต้องการดูแลสุขภาพต่อมลูกหมาก ผู้ที่มีอาการปัสสาวะติดขัดปัสสาวะบ่อย หรือปัสสาวะไม่สุด ผู้ที่มีอาการปวดหน่วงบริเวณอวัยวะเพศและอัณฑะ ผู้ที่มีปัญหาสมรรถภาพทางเพศลดลงเนื่องจากภาวะต่อมลูกหมากอักเสบ ผู้ที่ต้องการป้องกันและลดความเสี่ยงของโรคต่อมลูกหมากในอนาคต ภาวะต่อมลูกหมากอักเสบเป็นปัญญาสุขภาพที่ไม่ควรมองข้าม โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่ออายุมากขึ้น PROTOLITE เป็นทางเลือกที่ดีในการช่วยบรรเทาอาการ และฟื้นฟูสุขภาพต่อมลูกหมากให้แข็งแรงทำให้คุณสามารถกลับมาใช้ชีวิตประจำวันได้อย่างมั่นใจลดความเสี่ยงต่อภาวะแทรกซ้อน และปัญหาสุขภาพที่ร้ายแรงในอนาคต คำแนะนำในการสั่งซื้อ กรุณาคลิกลิงก์สั่งซื้อที่อยู่ด้านล่างคำอธิบายของวิดีโอนี้ หรือในส่วนความคิดเห็นหลังจากเข้าสู่เว็บไซต์ของผู้ผลิตให้กรอกชื่อ และหมายเลขโทรศัพท์ของคุณให้ครบถ้วนจากนั้นคลิกปุ่มสั่งซื้อ ผู้เชี่ยวชาญติดต่อกลับเพื่อตรวจสอบข้อมูลและยืนยันคำสั่งซื้อ รอรับสินค้าในระยะเวลา 2-3 วัน ชำระเงินปลายทางหลังจากได้รับสินค้า